สวัสดีค่ะ อยู่กับ Satangziie นะคะ กับเกม The Sims 4 จ้า วู้ <laughs> โอเคค่ะ วู้กันทุกคลิปเลย <laughs> ก็ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทริปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือการติดตั้งซิมติดตั้งบ้าน แล้วก็ติดตั้งห้องที่เราโหลดมานะคะ หรือว่าไปหาจากแกลเลอรี่นั่นเอง ก็เป็นทริปง่ายๆนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ ก็ ไปชมกันเลยดีกว่า แกลเลอรี่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ถ้าเน็ตช้าหน่อยก็อาจจะทำให้โหลดช้าบ้างก็ขออภัยด้วย เน็ตช้ามากเลยรู้สึก โอเค เปิดไปที่แกลเลอรี่เลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีซิมของตังที่โหลดมาจากแกลเลอรี่เยอะมาก พอ เอ้ย พออะไร แม้หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคจ้า ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ก็ติ๊กที่ นี่ก็ได้ CC เพราะว่าจะได้แบบนี่ไงมีของเสริม ซิมที่มีของเสริมนะคะ ก็จะต้องติ๊กด้วย เนี่ยก็จะเป็นซิมที่ตังเซฟไว้ด้วยเช่นกัน โอเค ก็มาเอาของตังเลย <laughs> ก็ปุ่มนี้นะคะ ก็นี่จะเป็นรวม ก็คือจะเป็นแบบรวมกับซิมที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยก็รวมกับไอ้ผู้ชายคนเนี้ย ก็ส่วนแทนที่ก็ถ้ากดติ๊กถูกก็จะเป็นแทนที่ไอ้ซิมตัวนี้ ใช่ไหมล่ะ โอเค ง่ายมากเลยใช่ไหม สวยมากเลยค่ะ <laughs> แหมอวยตัวเองซะงั้น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการลงบ้านนะคะ ก็ ก็ไปที่แกลเลอรี่เช่นเคยค่ะ ชุมชนนะคะ ก็ จะเป็นของที่ทุกคนทั่วโลกนะคะ สร้างแล้วก็มาแชร์กันที่แกลเลอรี่นี้นะคะ ก็เลือกที่ Lost ก็ได้ค่ะ Lost ก็จะเป็นเฉพาะบ้านนั่นเอง ก็ดูบ้านเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็ เลือกเอาแล้วก็จะแบบอยากได้บ้านหลังไหน โอเค ตั้งก็ได้บ้านที่ถูกใจแล้วนะคะ อืม ก็บ้านเล็กๆเนาะ ชอบบ้านเล็กๆมากเลย ก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้นะคะ แบบเก็บไว้ในคลังของเราค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะแทนที่ก็กดตรงปุ่มนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้ติดตั้งนะคะ เทปรอโหลดสักแป๊บนึง เน็ตไม่ค่อยดี โอเค แล้วก็เนี่ยก็เลือกว่าเลยเลือกเลยค่ะว่าอยากจะลงที่ไหนเราสามารถกดแทนที่บ้านหลังนั้นได้เลยค่ะ ก็คือเลือกแบบจะจะมีเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอเค หรือว่าจะจะแทนที่ที่พื้นที่ก็ได้ พื้นที่โล่งๆ โอเค ก็กด นี่ โอเคเนาะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการเข้ามาในที่ที่นั้น ก็คือเข้าไปในสถานที่นั่นแหละ แล้วก็เลือกไปที่แกลเลอรี่ค่ะ เนี่ยก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ ที่ตังเคยทำเอาไว้ เคยแบบแต่งบ้านเอาไว้นั่นเอง ก็มาลองตั้งดูก็กดแทนที่นี้ได้เหมือนกันค่ะ กดสิวะ <laughs> ค้างนิดนึง ชอบค้างมากเลย โอเคค่ะ ก็เนี่ยก็ติดตั้งไว้เลย กดติ๊กถูกเลยค่ะ ก็รอสักแป๊บนึง ก็เดี๋ยวมันจะตั้งมาเป็นบ้านให้เนาะ นี่ เซอร์ไพรส์ บ้านออกมาแล้ว ก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองที่ตังแต่งนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในคลิปเก่าๆนั่นเอง เนี่ย ก็มาสอนวิธีลงบ้านกัน ต่อไปค่ะ ก็เป็นวิธีการติดตั้งห้องนะคะ ง่ายเหมือนกันเลย ก็มันก็จะมีแบบห้องสำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็เนี่ยในแบบในโหมดสร้างนั่นเองนะคะ ก็เลือกมาได้เนาะ อยากเอออยากได้ห้องแบบไหนนั่นเอง แล้วก็เลือกแบบห้องพยาบาล ปึ๊บ ก็กดซื้อเลย แล้วมันก็จะแบบเออออกมาเป็นห้องให้ แต่ได้สุดยอด ไงล่ะ ไหนวะ เออ <laughs> ก็เนี่ย หืม สว่างชิบหาย ใช้ได้ใช้ได้ ก็นะคะนี่ก็เป็นภาคของภาคเสริมนั่นเอง ห้องพยาบาล ใช่ไหมวะ เออ โรงพยาบาล เออ นั่นแหละ <laughs> โอเค มีอีกวิธีนึงนะคะ ก็คือ กดไปที่แกลเลอรี่นั่นเอง ก็เลือกห้องที่เราชอบได้นะเช่นกันค่ะ ก็กดมา ก็เลือกห้องที่ถูกใจนะคะ อืม เอาห้องนี้ดีกว่า แล้วก็กดนี่ กดปุ่มนี้เลย ไหนวะ เออ เนี่ยมันก็จะออกมาให้เรา แล้วก็ตั้งแปะ แต่ว่ากรณีนะคะ คือที่มันขึ้นแบบนี้ก็เพราะว่าของเสริมเราอาจจะไม่มีตรงกับเจ้าของที่เขาสร้างมานั่นเอง ก็ต้องไปตาม ตามหาโหลดของเจ้าของเองนะคะ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เราค่อยๆแต่งกันเอาเองก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทิปสามทิปนี้ <laughs> ก็อาจจะง่ายๆเนาะ แต่ก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตังด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้แต่งซิมแต่งบ้านยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เพราะว่าแบบหมดมุกแล้วอะ <laughs> ไม่ได้หมดมุกดี ตอนนี้ยังหัวสมองตันอยู่นะคะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย